สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูตองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูตองจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการปั้นนะคะ เราจะปั้นอะไร เราจะปั้นสัตว์ที่เรารู้สึกกลัวค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ นี่ใช้ดินน้ำมัน หรือว่าที่บ้านใครนะคะ ไม่มีดินน้ำมันก็สามารถใช้แป้งโดได้นะคะอ่าทีนี้สัตว์ที่ครูตองกลัวเนี่ยก็จะมีจระเข้ นี่จระเข้นะคะ เห็นไหมคะ ลำตัวก็จะยาวๆ แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะพีผิวขรุขระ น่ากลัวมากเลย แล้วก็ครูตองก็กลัวงู ดูสิคะ งูเนี่ยใครๆเห็นก็ต้องกลัว นี่งูตัวยาวๆมากเลยนะคะ นี่ ต่อไปครูตองก็กลัวแมงมุมค่ะ นี่นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เด็กๆกลัวสัตว์อะไรนะคะ เด็กๆก็ปั้นตามนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปส่งผลงานกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูตองต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย